สิงห์บุรีเมืองเล็กๆห่างจากกรุงเทพมหานครมาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร แต่ยิ่งใหญ่ไปด้วยเรื่องราวในประวัติศาสตร์นับร้อยปี วันนี้จูนจะพาคุณผู้ชมมาตามรอยอารยธรรมล้ำค่าผ่านพิพิธภัณฑ์กันค่ะ กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าถึงเมืองสิงห์ถวายสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ในสารสมเด็จว่าเมืองสิงห์เป็นเมืองใหญ่และเก่ามีป้อมปราการวางวัดมหาธาตุและของสำคัญคือพระนอนจักรีใหญ่ยาวกว่าพระนอนองค์อื่นๆในเมืองไทยเมืองสิงห์เรียกชื่อต่างๆดังนี้เมืองสิงหราชาธิราชเมืองสิงหราชาเป็นเมืองตั้งอยู่ริมแม่น้ำจักรีอันเป็นลำน้ำใหญ่ห่างแม่น้ำเจ้าพระยาสองร้อยเส้นเพราะแม่น้ำจักรีตื้นเขินเมืองสิงห์จึงกลายเป็นเมืองอยู่ลับลี้ มิวเซียมสิงห์บุรีแหล่งเรียนรู้เรื่องราวของเมืองสิงห์ที่จะแสดงภายใต้รูปแบบของนิทรรศการป้ายสื่อความหมายที่ผสมผสานการนำเสนอรูปแบบแสงสีเสียงมัลติมีเดียร่วมสมัยและเสริมด้วยเอกลักษณ์ในสไตล์มิวเซียมสยามอยู่ภายในอาคารชั้นเดียวสีเหลืองมัสตาร์ดสดใสที่มีกลิ่นอายของสถาปัตยกรรมสไตล์ยุคโคโลเนียลที่เคยเป็นศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีหลังเดิมสร้างไว้ตั้งแต่สมัยรอศหนึ่งร้อยสามสิบหรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ มิวเซียมแห่งนี้บอกเล่าเรื่องราวทรัพย์เมืองสิงห์ถ่ายทอดเรื่องราวเมืองสิงห์บุรีผ่านประวัติศาสตร์สังคมผู้คนภูมิปัญญาวัฒนธรรมและเมืองตั้งแต่ยุคเริ่มต้นก่อร่างสร้างเมืองมาจนถึงสมัยปัจจุบันโดยแบ่งเป็นแปดเรื่องราวห้องแรกจะเป็นการจัดแสดงเรื่องราวของทรัพย์ดึกดำบรรพ์ซึ่งมีหลักฐานทรัพย์เมืองสิงห์จำนวนมากมายยืนยันความสำคัญของสิงห์บุรีตั้งแต่หลายพันปีก่อนในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ต่อเนื่องถึงทวารวดีสุโขทัยอยุธยารัตนโกสินทร์จนเป็นสิงห์บุรีในวันนี้ ถัดมาเป็นการจัดแสดงเรื่องราวทรัพย์เมืองเก่าในยุคดึกดำบรรพ์ชาวบ้านรวมกลุ่มตั้งหมู่บ้านกระจัดกระจายกันตามที่ต่างๆแล้วพัฒนาการต่อเนื่องมาจนถึงสมัยทวารวดีมีการติดต่อค้าขายกับเมืองอื่นๆต่อมาได้รับการสถาปนาเป็นหัวเมืองสำคัญของกรุงศรีอยุธยาในยุคสิงห์อินพรหมปัจจุบันยังคงมีทรัพย์ที่ยืนยันความรุ่งเรืองของยุคนี้อยู่มากมายในสิงห์บุรี ทรัพย์ในดินแน่ชัดว่าสิงห์บุรีเป็นเมืองเตาเผาเป็นเมืองอุตสาหกรรมผลิตภาชนะดินเผาขนาดยักษ์ใหญ่มีเตาเผาจำนวนนับร้อยเตาผลิตภาชนะดินเผาส่งขายในอยุธยาและส่งออกไปทั่วโลกไกลถึงแอฟริกาเอกลักษณ์ที่สำคัญยืนยันความเป็นทรัพย์ในดินของสิงห์บุรีนั่นคือไหสี่หูภาชนะที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากสิงห์บุรี
ค่ะเป็นเตาโบราณที่ขนาดใหญ่มากเลย ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะ มี สองร้อยเจ็ดสิบสอง เตาเลยนะคะ ในเนื้อที่ในสมัยก่อนเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ไร่ ผลิตภาชนะเครื่องปั้นดินเผานะ ในการดำรงชีวิตประจำวันทุกอย่างเลยอะ่ะ ไม่ว่าจะเป็น โคกไหซีหู คนที คนโทกาน้ำนะคะ ทำไม่ไม่ได้เพียงแต่ทำใช้นะคะ ส่งไปขายทั่วโลก เป็นอุตสาหกรรมด้วย ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ก็คือสิงห์บุรีเนี่ยมีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นั่นเอง
ถัดมาเป็นนิทรรศการทรัพย์สลายบอกเล่าเรื่องราวของเหล่าวีรชนแห่งเมืองสิงห์เหตุการณ์กรุงแตกทำให้สิงห์บุรีที่เจริญรุ่งเรืองมานับพันปีต้องโรยราในชั่วข้ามคืนเตาเผาถูกทิ้งร้างกลายเป็นอดีตศึกบางระจันไม่อาจต้านทานศึกใหญ่ครั้งนั้นได้ทรัพย์เมืองสิงห์สลายไปพร้อมกับกรุงศรีอยุธยา ต่อกันที่ทรัพย์ทรงจำสิงห์บุรีเป็นเมืองแฝดสามสิงห์อินพรหมเกิดการเปลี่ยนแปลงสำคัญหลายครั้งตั้งแต่เมืองกึ่งกลางระหว่างรัฐโบราณจนเป็นเมืองลูกหลวงหลานหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยาและการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกครั้งเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าเมื่อมีการยุบรวมสิงห์อินพรหมเป็นเมืองสิงห์บุรีเมืองเดียว ถัดมาเป็นทรัพย์เมืองสิงห์ที่จัดแสดงเรื่องราวของทรัพย์เมืองสิงห์ที่ซุกซ่อนอยู่จำนวนมากทุกซอกทุกมุมของทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอล้วนมีเรื่องราวที่ให้ค้นหาที่มีความหลากหลายของผู้คนวัฒนธรรมความเชื่อทรัพย์ปัญญาสิงห์บุรีโมเดลถูกคิดค้นตั้งแต่เมื่อพันปีก่อนเพื่อควบคุมน้ำในหน้าแล้งและเพื่อป้องกันน้ำท่วมในฤดูน้ำหลากด้วยคลองขุดใยแมงมุมที่บ้านคูเมืองอำเภออินบุรีซึ่งเชื่อกันว่ากรุงศรีอยุธยาก็ใช้โมเดลนี้ขุดคลองเพื่อควบคุมน้ำเช่นกัน
เขาเรียกว่าการจัดการน้ำแบบอินบุรีบ้านคูเมือง ซึ่งก็มีมาตั้งแต่ในสมัยก่อนเลยนะคะ เราก็เลยเอามาเออเป็นเมืองสร้างสรรค์ในการจัดการน้ำนะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้เป็นจารึกสุโขทัยนะคะ ที่บ่งบอกว่าสิงห์บุรีเนี่ยเป็นเมืองใหญ่กึ่งกลางระหว่าง ลุ่มแม่น้ำภาคกลางเลยนะคะ ก็คือละโวสุโขทัยอยุธยาและสุพรรณบุรีนะคะ อันนี้จะเป็นศิลาจารึกที่ปรากฏไว้มีร่องรอยหลักฐานอย่างชัดเจนเลยนะคะ ปรากฏชื่อในศิลาจารึกว่าสุโขทัยนะคะ กุดากำพงนครนะคะ รัตนกุดานคร ซึ่งเราก็จะมีบรรยายอยู่ตรงห้องกลาง ชื่อโบราณว่า กุดานครกำพงนคร ค่ะ รัตนกุดานครไทย
ซับวันหน้าห้องนี้เป็นเกมเล็กๆชื่อว่าสิงห์บุรีในฝันเป็นเกมทดสอบการออกแบบเมืองแบบยั่งยืนให้เป็นบ้านเมืองที่มีเอกลักษณ์น่าอยู่น่าเยือนสำหรับทุกคน ห้องจัดแสดงทั้ง แปด ห้อง ใช้เวลาเดินชมทั้งหมดภายในเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเศษ ก็ได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของเมืองสิงห์บุรี ครอบคลุมในระดับหนึ่งโดยไม่น่าเบื่อผ่านการเล่าที่ทันสมัยค่ะ